สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มาค่ะ กินข้าวกับแม่น้อย กินข้าวกับอะไร ปลาทูทอดจ้า แม่น้อยซื้อปลาทูสดมาแล้วเฮ็ดเป็นปลาทูนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาทอดให้มันเหลืองๆ ตำแจ่วส้มพริกสด ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ผักกะสิมีหอมหัวแดง อิหยังก็หน่อไม้ฝรั่งลวกพอกรุบๆ แล้วก็หน่อไม้ต้ม ส่ำนี่ก็แซ่บ อาหารพื้นฐานของเฮาส่ำนี่ก็สุดยอดพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง มาเบิ่งบัดกินโลดว่าสิแซ่บส่ำใดนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาเด้อพี่น้อง ปลาทูจ้ะ ปลาทู ซื้อปลาทูสดมาจากร้านจีนแล้วมาเฮ็ดปลาทูนึ่ง แล้วก็มาทอด ซื้อปลาทูนึ่งเขาบ่ไหวพี่น้อง มันแพง ซื้อปลาทูสดมาเฮ็ดเอาเอง สุดยอด ปลาทูสิมีสองรุ่นพี่น้อง ปลาทูสด รุ่นตัวน้อยกับรุ่นตัวใหญ่ อันนี้รุ่นน้อย แม่น้อยว่า คันปลาทูอันสดตัวน้อยนี่มาเฮ็ดมันแซ่บกว่า เนื้อมันแน่นกว่าแหม มาเฮ็ดปลาทูนึ่ง รุ่นนี้ได้ 10 ตัว 10 โตกะ 69 โครน คุ้มค่ากว่าเฮามาเฮ็ด เฮ็ดก็บ่ได้ยากดอก ปลาทูนึ่ง ความนัวก็ อยากนัวหลายก็ใส่เกลือหลาย น้ำเดือดๆ เด้อพี่น้อง น้ำเดือดๆ แล้วใส่เกลือลงไป เอานี่ลงลวก คราวเดียว ประมาณ 2 นาที แม่น้อยก็ขึ้น แซ่บ กรอบ หวานดี คันพ้อยามมันถูกน่ะ ซื้อมากินอยู่ ส่วนหลายสิพ้อแต่ยามมันแพงพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง กรอบหวาน กินนั่น กินนี่ กินนี่ กินนั่น จักสิกินอีหยังให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ผู้กินข้าวบ่แซ่บ หาคิดอยากนำเนาะ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ โรยพริกป่นลง เหยาะน้ำปลาแดก ใส่ผงชูรสจักหน่อย คลุกๆๆ แล้วก็บีบปลาทูใส่ ว้าย เข้าคลุกปลาทู หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แซ่บจนดึงหูบ่อยากออกพุ้นแล้ว แซ่บหลาย กินแบบนั้นก็แซ่บเด้ แล้วมื้อหน้าสิกินให้เบิ่งเด้อ ปลาทูยังอยู่หกตัว แล้วจะมาคลุกกินแบบนั้นให้พี่น้องเบิ่ง อยากให้ไปซื้ออันผักอันนั้นก่อนพี่น้อง เม็ดผักกระถินนะ มาโรยใส่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีเด้อ เฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวสิพากิน รับรองว่าแซ่บ ผู้ใดได้เมือบ้านแล้วคือสิมีพลังเนาะ ในการเฮ็ดงานเฮ็ดการ แต่ว่ากะระมัดระวังตัวเองเด้อพี่น้องเอ้ย ดูแลตัวเองด้วย แซ่บหลาย ยามใดเขาสิพัฒนากล้องให้มันส่งกลิ่นไปหาพี่น้องได้เนาะ กินข้าวเย็น ข้าวหุงไว้แล้วก็กดใส่ตู้เย็น มันฮ้อนพี่น้อง เอาไว้ในหม้อบ่ได้ บูด ข้าวบูดไว ตะกี้ซื้อปลาทู ปลาทูนึ่งในตลาดเนาะ แม่น้อยมักซื้อตัวน้อยเด้ บ่แม่นว่าบ่มีเงิน ตัวน้อยเนี่ยเอามาทอดมันสิแซ่บกว่าตัวใหญ่ นัวกว่าอีหลี คันทอดกรอบๆ กินได้ฮอดหัว แต่ว่าปลาทูมันก็มีหลายแบบเนาะ มันมีปลาทูลัง ปลาทูมัน เข่งละ 3 บาท ตัวน้อย ซื้อมาทอด ป่นสองตัวใส่น้ำลงไปก็เหลือเฟือ เข่งหนึ่งห้าตัว 3 บาท ป่นขึ้นมาแล้วก็ข้าวฮ้อนๆ นำบัดนี้ ลวกผัก บีบีหั่นมักกินผักลวก บ่มักกินผักสด อีปอนกินได้สองอย่าง ทั้งสดทั้งลวก แต่ว่าแม่เนี่ย มักผักสดหลายกว่า แซ่บคักแซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย จากได้เดี๋ยวค่ำนี่เราจะกินต่อให้หมดพี่น้อง มันจะนาน ไปแล้วขอกินต่อก่อนค่ะ แล้วรักจากใจนะคะ รักแม่จุ๊บจุ๊บ